แล้วมันจะเป็นยังไงเมื่อผมเจอนักแข่งอยู่ฝั่งตรงข้าม สวัสดีครับผมซายซี ผมกำลังเก็บเม็ดส้ม Biron อยู่นะครับผม แล้วผมก็บังเอิญไปเจอตี้นักแข่ง มีพี่เนทเฟิร์สวัน พี่โอโมนาลิซาและพี่ดิวดีรีเพย์บอกเลยว่าตึงมากนะครับผม มาดูกันว่าผมจะรอดจากตี้นี้ไหม
รับอยู่รับอยู่
ไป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 
ไอ้เฟิร์สมันเมียงออนี่ใช่เฟิร์สมันไหม
พี่เนทเหรอ
เออใช่เน็ตปะเน็ตมันใช่ชื่อเพียงออ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใช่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 แวนแวนคือโมนาลิซา
ใช่ไหม
เอ้าอ่ะกูเจอรุ่นใหญ่เลยอย่างงี้
เอ้ยตายน่ะ
ไป หุ้ย
เอามา
หัวใจ หุ้ย
เฮ้ย
เกินไป เมนลมที่เล่นป่าได้นิดหน่อย มาตีก่อนนะนี่
เฮ้ยมันตีแล้วมันตีแล้ว
มาอยู่มาอยู่
ดูดูดู
หลุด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 
ไปไปแล้วไป
หลุดหลุดหลุด
ลองเมนจับอะ
คนยกคนยก
แวนฟิก แวนเสียฟิกแล้วนะ
กลับกลับไปที่มังกรก่อน
มาก่อนมา
ไอ้ฟิกแปดได้นะเจ้า เอาเนื้อตีไปแล้วนี่มา
ยังไม่มีอะไรเดี๋ยวออกก่อน แยกฟาร์มมาสกัด
มาเชื่อแต่กู
เขาตีได้อยู่เขาตีได้อยู่ อุ้ย
ไม่ได้เรียนมา
กันไปกันไปกันไป
เอามาหน่อย ถ้าออกที่
โทษโทษโทษช้า ถ้าออกรับไวกว่านี้น่าจะน่าจะได้ตัวหนึ่ง
ได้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 น่าจะได้สองด้วย โอ้ตะกี้นี้ขาด
มันจับแล้วใช่ปะ
damage ไป จับแล้วจับแล้วจับ
พี่แมนไม่มีฟิกไอ้เหี้ย เดี๋ยวฟิกได้มา
เออ คิดคิดน่าจะกลับไปรับฟ้า
เอ้ยนี่เรียนยังไม่มาเลยเนี่ยเป็นไงวะ
ฟ้ามันยังไม่เกิด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บนบนบน
โอเคครับ ไม่รับชีวิตกูเลย
โอ้คนแนมันเลย เฮ้ย
เซ็งว่ะ
เนี่ยโอเม
Mello Topup บริการรับเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม RoV ง่ายเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และเกมชั้นนำอื่นๆ ก็มีโปรโมชั่นสุดคุ้มโดนใจไม่แพ้กัน ติดตามข่าวสารและใช้บริการได้ที่เพจ Mello Topup และ LINE แอด Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ ใครกำลังมองหา ไอ ดี RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม
โอ้ยลงมาไม่ทัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รับอยู่รับอยู่
ไว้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 
ผมบนไม่ไหวแค่บนเยอะเกิน
สวยไหม โอเค
มังกรของเราถูกโจมตี
ปล่อยก่อน
ได้ปะเนี่ย
มันฟิกมันฟิก
กูมันมาเล่นสามอ่ะแค่เห็นเราไม่มาเมื่อกี้ จะหลบงัดได้
อืม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
นะ ยังไงก็ต้องการเงินสำคัญที่สุดอะเลนบนอะ
โจมตีฝากดูแลป้อมด้วย
อืมวนใครหน้า
อย่าลืมกลับไปเช็คเลนตัวเอง
เริ่มไม่เริ่ม เดินมาเอาเงิน
หาเงินหาเงินหาเงิน
やるからには勝つよ。
โอเมก้าต้องมีจังหวะเปิดให้คนอื่นเล่นด้วยอะ มัน ต้องไปต้องไปบอกเปิด
มันไปลึกไม่ได้เลยเนี่ย กันได้แค่เว็บเดียวกลับ
คีร่าอยู่ล่างนะ
บน เคลียร์เลนนะ
มันอยู่บนนะ
อืมเคลียร์เลนเคลียร์เลนถอย
พี่เนท <laughs> ทีเดียวเอง ได้ไหมไม่พอ โอเมนหลังมดแดงเปล่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ยี่เลียเจ็บ เนื้อเนื้ออย่าเข้านะ
โอ้ยแค่นี้มิ่งลากมาโดนกู อะไรอ่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Shut down.
กีฬาเข้าหลัง
Double kill. Your team has destroyed a tower.
ตาย
An ally has been defeated.
อ๋อเมดไม่เห็น หมุนอยู่นี่ เมดแล้วหมุนอยู่
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว เคลียร์ creep เลน Dark ที
ที่ได้เหยียบเต็มๆเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถ้าเมดเห็นก็ได้ฝั่งเรา ยังหมุนอยู่
เอ้ย
ระหว่างนั้นโดนปิดนะโดนปิดนะคน
พี่ที่ลากไปหาคือ
เยี่ยเยี่ย
ก็แดงนะโอเค
ฝากดู buff แดงให้ที
ไหนวะ
ดูเสียบพิษ เมดเราอะเสียบพิษ เรามาก่อน
เคลียร์ creep เลนมังกรที
Your team has destroyed a tower.
กลางเต็มเลย
มันกล้ากันได้นะ
ทำไมกล้าโดนฝัง
มันกล้าฝั่งก็ฝั่งก็ฝั่ง
ไอ้เหี้ยไปไม่ได้ว่ะบนเข้า
โอเคมันกล้า มันไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวครับ
ผมขอตีป้อมหนึ่ง อยากได้แตก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ทำเลย
ล่างมันเข้าด้วยดิ
ไอ้
เห็นเห็นคีร่าปะ
ไอ้เหี้ยโอเมนมันไม่ไปไหนเลยเลย
คีร่าอยู่กับผม
นี่นี่นี่
สวย
Enemy has been defeated.
เฮ้ยโอเมนแม่งทำเว็บรัวๆเลยช่วยด้วย
ตามไป
ทนไหวเปล่าทนไหวเปล่า
เมดอะต้องเดินไปให้ไวเติมไวกว่านี้
ดิไม่ใช่มันมาก่อน
เมดเราเติมช้าเออ มามาก่อนไม่ว่าแถมมาดักด้วยนะ
โจมตี ลิลีนา
คนระวังตีล่างหาย
ผมยื่นไหวผมยื่นไหว โอ้โห อุ้มเป็นอึดไปวะอยากจะเอาไปด้วย
ที่ห่างแล้วปะโอเมนอยู่นู่นอ่ะเล่นได้ปะ
โดนปิดนะ
เห็นมาเห็นมา โนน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 
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
สวย
You have defeated an enemy.
โอ้
ได้เท่านั้นได้เท่านั้น
Onslaught.
โอ้โหเรียบร้อยอย่างงี้
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะเว้ยตีตีช่วยเพื่อนหน่อยดิ
สวยสวย
รอไอ้สโลไอ้ปู่อะน่าจะเล่นง่ายกว่านี้
เฮ้ยดูดิดูดิ
รอรอ
โอ้โหมันไม่ค่อย skill อะสิ
ปู่มันออกไอ้ฟอยล์มาก่อนนะ
มันไม่ค่อยส
โอเมนมันโอเมนมันฟรีอะไรขนาดนี้
มันไม่ค่อย skill ช่วยเลย
ไอ้แวนไม่มีตะเกิดนะแวนไม่มีตะเกิดนะ
อีสามร้อยได้เคียว
ไม่มีเกิดแวนไม่มีเกิด
มันก็ไม่ทัน
นี่แวนเจ็บอยู่นะ เออเกี่ยวแล้ว ขึ้นมานู่นนะดูไม่กันนะ
ใช่ใช่
ไม่เอา
เคลียร์คลิปเลน Dark ทีป้อมในของเราถูกโจมตี
เขาทำบนอ่ะ
เมื่อกี้น่าจะบวกเลยนะไอ้เชี่ยวไม่กล้าโดนฝังเสร็จมันโลมันโล ไอ้เพื่อนบวกแล้วเพื่อนบวกแล้ว
ตายหลังหลังตายหลังตายหลังตาย
Defeated an enemy. Double kill.
ตัวตายเอ้ยนั่นตายนั่นตาย
An ally has been defeated.
เพื่อนวันตายเพื่อนวันตาย
An enemy has been defeated.
ใช่เปล่าไม่รู้ ได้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 
จบได้ปะจบได้จบได้จบได้
Has destroyed a tower.
มันไม่มีโอเมก้าว่ะ คนตีป้อม คนปิดป้อมอ่ะ
ผมนี่แหละคนตีป้อม
คนปิดอะไร
Your team has destroyed a tower.
พี่เดีย
มันฝั่งคิดไม่มีเอ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
คิดกันมา
นี่ไม่เว็บใช่ไหมเว็บ ผมนี่แหละคนตีบ้าน จบเว้ยจบเว้ยเอ้ย ว้าว โคตรตึงเลย
ผมขอโม้หน่อยนะครับไหนๆก็ได้บ้านแล้ว
ชนรุ่นใหญ่ชนรุ่นใหญ่ขอคลิปครับอุ้ย
น่าจะใช่
ได้ที่ห้าได้ไงวะ เอ่อแวนคือใช่โมนาลิซา
ขณะเขาอยู่ในเกม
น่าจะมากับโมชิป่ะอ๋อดิวรีพีนี่ไง
อ๋อ ดิวรีเพย์ใช่เหรอนี่คือพี่ดิวรีเพย์เหรอ
เออเล่นโอเมน
งั้นก็ลองลอง search ดูอ่ะ เขาน่าจะ stream อยู่